ทำไมผมรู้สึกว่าขับรถเกียร์ออโต้ ห้า สปีด รอบใช้งานปกติขับสนุกกว่ารถเกียร์ออโต้ แปด สปีด นะครับ รู้สึกว่ารถที่มีเกียร์เยอะมันเปลี่ยนเกียร์ค่อนข้างไว หรือความรู้สึกนี้เป็นที่การจูนคันเร่งที่ต่างกันนะครับ ส่วนตัวใช้ เอ ซี วี เจ็ดสิบ สองจุดห้า จี ไปลองขับรถเพื่อนที่เป็น เอ ซี วี สี่สิบ สองจุดสี่ ครับ
คือจริงๆแล้วหลักๆของมันเนี่ยการที่เขาจะต้องให้เซตมันมันมีรอยต่อของเกียร์เยอะเนี่ย
อืม
ฟังดูเหมือนกับว่าอาจจะให้มันประหยัดน้ำมันขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่มันต้องไปดูที่ทดเฟืองท้ายกับไอ้ทด
เออเออ
อืม
สุดท้ายเกียร์สุดท้ายมันไปอยู่ที่
อืม
อัตราทดเกียร์
เอ่อ overdrive มันไปอยู่ที่เกียร์ไหน
อืม
ครับ
อ่ะสมมุติแบบแปด
อ๋อ
speed เนี้ย overdrive อยู่เกียร์สี่เลยเนี้ยอ่ะแม่งไปโอเค
อืม
แต่ปกติไม่ค่อยเป็นงั้นแต่ถ้า overdrive แม่งอยู่ประมาณแบบเกียร์หกเงี้ยอย่างเช่นที่รถทั่วไปเป็นอ่ะก็พอยังพอรับได้แต่ถ้า
ครับ
overdrive มึงไปอยู่เจ็ดเลยอย่างเงี้ยมันรู้ว่ามันก็ไม่ได้มีความต่างนะ
อืม ครับ
แล้วที่สำคัญคือการที่มีเกียร์เยอะๆเนี่ยเหตุผลคือเขาต้องการที่จะทำให้ช่วงแรงบิดเนี่ยมันเนียนขึ้นในการที่จะเปลี่ยนเกียร์
อืม อืม
ครับ
เพื่อที่จะให้มันมีความ smooth มากขึ้นหลักการเขาเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นคุณอาจจะ เห็นความแตกต่างในรถเกียร์ออโต้ที่จำนวนจังหวะมันน้อยมันจะเห็นความแตกต่างได้เยอะกว่า
อ่า
ครับ
คุณก็เลยรู้สึกสนุกกว่า
อืม
แต่ว่าพอมันเป็นแปด speed ปุ๊บอัตราทดมันเรียงกันถี่ยิบเงี้ยมันก็จะเนียนขึ้น
มันเนียน
อืม
ซึ่งพอเนียนขึ้นคุณก็จะรู้สึกมันจะไม่สนุก
ไม่สนุก
ครับ
แค่นั้นเองมันเป็นเรื่อง
อืม
feeling ละอืม
อืม